ลอย มุก จะ ว้าย
ເອົາ ເຮັດມັນ.
ອ້າວ ແມ່ປ້ານີ້ແຫຼະເຮັດໃຫ້ມັນ ພໍໄດ້ຫຼິ້ນຂອງຫຼິ້ນນະ ຍ້ອນຢູ່ໄດ໋ ຫຼິ້ນກະລ່ອງກະລ່ອງກັບປ້າຢູ່ກັບອ້າຍເດ້. ໄປ ໄປນຳແມ່ ບໍ່ຢູ່ບໍ່ນອນນີ້ ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ. ຊ່ອງມັນເດ້ ຜູ້ ສຽງເພງ ປຸ້ຍ ຕາຕອງລາວກໍຢ້ານອີ່ພໍ່ຂຽວລື່ນ ລາວກໍເປີດ. ໄດ້ຫຼາຍຢູ່ແມ່. ເອົາ ມັນຄືສະກະດອກແທ້ ໄກ່ສະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກິນໄກ່ສະມັນ.
ເອົາອີ່ລອຍຍ່າງລົງລຸ່ມກ່ອນ ໄປ. ຜູ້ ມີແຕ່ສຽງເພງໂຄກຂະນົງອັນນີ້ ໜ້າຫຼັງນັ້ນເຂົາກໍເອົາອັນໄຟເຂົາແລ້ວເລີຍເດ້ ເຂົາກໍເປີດ ບັດນີ້ຄົນອອກມາຢູ່ລະ. ອຸ້ມລູກພ້ອມພີ່ນ້ອງ ອຸ້ມລູກຫອມຈູຫອມຈູດ. ຄືນນີ້ບໍ່ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ຽງຄືນ ຮູ້ເມື່ອມາກິນນົມກໍບໍ່ນອນ ກິນນົມອີ່ມຫຼິ້ນເສີຍອີກ. ໂອ້ຍ ຍາມມື້ເຊົ້າຕື່ນອີກກໍຕີ 5 ມັນໂພດໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ຊິລຸກມາໜຶ້ງເຂົ້າ ຊິລຸກມາແນວໃດບາດນີ້ ລູກກໍຕື່ນ. ເຊ ງາມໆເລີຍພີ່ນ້ອງ ງາມຕ່າງກັນໄດ໋ກັບອັນໂຕບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ປຸຍ ວ່າແລ້ວບໍ່ທັນໃສ່ປຸຍ. ບັນຍາກາດເດ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ນານ ບໍ່ໄດ້ອຸບຈັງຄາບດອກ ນານ ໄດ້ໄຖ ຫື ຫື ໄດ້ໄຖອີ່ພໍ່ເດ້. ໄປ ຖ່າຍຄລິບໄປ ລົງນຳແມ່ໄປ. ມື້ຄືນນີ້ກິນບຸບເຟຜັກພີ່ນ້ອງ ຂະໜາດຜັກກັບແຈ່ວກໍຍັງເບິດບັກແພງໆ ຍຸກຂອງແພງພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງກິນແບບຊີ້ເອົາ. ໂອ້ ລອຍເອີຍ ປວດແຂນ ຊິອຸ້ມໄດ້ບໍ່ ມື້ນີ້ຖ່າຍຄລິບພ້ອມກະ ໄປ ປ່ຽນທ່າພີ່ນ້ອງ ກ້ອງມັນກໍຊິສັ່ນແຫຼະ ເຮັດແບບຊີ້. <laughs> ສຽງລົດອີ່ພໍ່ຍັງໄຖຮອດໃສແລ້ວວະ. ອຸ້ມລົງບໍ່ມີບັນຫາພີ່ນ້ອງ ບັດອຸ້ມຂຶ້ນເດີ ເບິ່ງດູ ເຂົາກໍໄຖ ພຸດຄືກັນ. ຊ່າງເດ້ ຊ່າງມັນເດ້. ປ້າໂທ້ ໄປເຮົາກະແນມລົງໄປບັດນີ້ ຂຽວອຸ້ມທຸ່ມ.
คนก็ดำนาหลายเลยพี่น้อง เบิ่งดูน้ำนาเจ้านะ ฝนตกมากะบ่ค้างพี่น้อง พอแต่ส่ำนี้ กล้องสั่นแฮงก็อดเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยังแต่ 2 2 4 6 8 9 ไฮ่นี่แหละ ยังประมาณ 9 ไฮ่ 10 ไฮ่พี่น้อง แน่ ลืมเอาข้าวอีกแล้ว เอามาไว้เลยลูก คือบ่อยู่บ่นอนเด้ กลางเว็นก็บ่นอน กลางคืนก็บ่นอน กลางเว็นก็บ่อยู่บ่นอนพี่น้องเอ้ย โพดว่าเด็กน้อยคู่มื้อนี้ แต่เก่าเด็กน้อยนอนแล้วแล้วก็แล้วเนาะ อันนี้เพราะว่าบ่ได้แล้วได๋ หมอนี่ไถนาแนววะ โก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  อีหยังมาไต่แข้งนี่ร้อยหมดหมด โอ้ ภาษาแล้วก็ไถฮุดนา เอามาเบิ่งกล้า ใส่ปุ๋ยแล้วเป็นจั่งใด ใส่ปุ๋ยบ่ทั่วได้หาเบิ่งคัก อีหมาน้อยนี่นะ เออ เมื่อวานนี่ ไถบ่แล้วได้วานนี่ ลงมาลำนั่นนี่เนาะ ยังแนมนำพ่อ นำพ่อเฮ็ดหยังลูก ลงเบิ่งแม่หว่านปุ๋ยใส่กล้านี่บ่ทั่วนี่เป็นดอนอยู่นะ แม่นอีหลี ใส่ปุ๋ยบ่ทั่ว ช่างเลย โพดโพ โกยโกย สิไปดำนาใส่เด้ นาน้อยเดียวนี่ สะออนกล้าเด้ มึงดูกีบงามกระดอกพี่น้อง อ้าวโต ป๊าดโทมาบาดนี้ ใส่ปุ๋ยบ่ทั่วพี่น้อง ใส่ปุ๋ยบ่ทั่วปานใด บ่ได้ปานใดแล้วนี่ เออ มันยังกินปุ๋ยอยู่ ดำเบิ่งก่อน กล้ากีบคักคัก ไม่ใส่ลูก ยามมื้อเช้าพี่น้องเลาะท่งแต่เช้า เฉพาะพายนะก็อยากเบิดเป็นตาหนึ่งได้หั่นใด บ่ดำไปดำไปนะกะ ลองนั่นกับตาหนึ่ง เอามึงเอา พออยู่ดอก สิเหลืออีกสักจัก กูก็เบิ่งดูเขาเจ้านะพี่น้อง หอมมันอยู่บ่ มันคนบ่อยู่บ่นอนนี่ฮะ ตื่นลัดเช้า แม่สิลุกแต่เช้าแล้วตื่นลัดโลดเพิ่นน่ะ พ่อก็อยากลงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหล้ว ไผสิอยู่นำ บ่แล้วก็นอนซ้ำอีก 6 โมง 6 โมงครึ่งจั่งตื่น ไคได้พี่น้อง ยามมื้อเช้านะก็ตื่นแต่เช้า กลางคืนก็บ่นอน แถมกลางเว็นก็บ่นอน โอ้ย แม่นี่คืออยากนอนแท้ลูกเอ้ย ไป กล้องแม่มันสั่นเลย สิอุ้มขึ้นไหวบ่บาดนี้ หึ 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 ไถฮุดนาแต่ปีเปิง 8 พี่น้อง จักเพิ่นเกี่ยวเฮ็ดอีหยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มึงดูบ่ซ่าแล้วไถคราวเดียวหนึ่ง
โอ้ย เราไถก่อน
รถไปไวได้แล้วคือบ่ใส่เลข 2
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ ได้บักสุ่มใส่อยู่ มันลองมันก็ใส่อยู่ มานั่งลงมา ลงมา <laughs> เอาออกมือน่ะ โอ๊ย หอมขี้ดินเด้ แบบซี่แหละพี่น้องเอ้ย สุ่มลองนะฮะ แล้วมันก็ใส่ได้เนาะ เลข 2 มันแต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 น เพิ่นมาเฮ็ดนะ มีแต่บ่ได้ ลูกก็นี่ นี่ อย่าจกปากนะ เมี่ยงหัวควายมันหลายนี่ <laughs> น่าใส่ ไผนี่นะ เบิ่งดูนี่นะ ไผอันนี้นะ ไผอันนี้นะ <laughs> ไผอันนี้นะ ไผอันนี้นะ ไผ อย่าจกปากนะ ไผ เบิ่ง อุ๊ย อย่าติง เบิ่งดูเด้ มันหลุดออกเลยนะ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ต่างหยังกับเต่า บ่ลูก ป้ายังออกปะ โอ้ย สิแข็งหยังส่ำนี่ หักมาเลยดู หักมาเลยดู เจ้าบ่เกี่ยวเฮ็ดหยังอะนะ หั่นน่ะ มันก็ได้อยู่ เสียเวลาเกี่ยวอีก โอ้ย เขาเฮ็ดหั่นเด้ เขาไปสนนำคันนา บ่อยากให้เหยียบคันนามันก็บ่ได้อีกแต่ว่า แมงอันนี้ละ ป้า ป้า ขึ้นปะ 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 พาลูกลงมาเลาะยามเช้าพี่น้อง ปะ ขึ้นปะ ปะ สิได้อำลาพาจากกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งแค้นใจแล้วก็ขึ้น มาเบิ่งจ่มให้เขาแล้วก็ขึ้น เฮ็ดบ่ได้ดังใจพี่น้องเอ้ย มีแต่จ่ม มีแต่จ่มแต่ว่า ก็บ่แม่นหยังดอก แนวเฮ็ดเป็นไปได้ก็อยากให้เป็นไปได้ หมู่เฮ็ดได้ โตมีแต่เฮ็ดบ่ได้ แล้วเบิ่งไถนาแต่สิได้แล้วยังบ่ได้แล้วอยู่ พบพ้อกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่พี่น้อง ชมคลิปแต่ต้นจนจบ บ่ข้ามโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อ